สวัสดีนะคะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงวิวมาแล้ววิววิววิวโค้กได้ยินไหมได้ยินเสียงวิวมาแล้วเด้อ ไม่ว่าตกมันนะจ๊ะไม่ว่าตกมันจ้าต่อสู้กับขนุนบ่อยโพดก็เลยตกมันแทนขนุนเลย มาแล้ววิววิวมาแล้ววิววิวอะไรเนาะ ไม่แสงไม่ขึ้นเลยอะ ตีกันแล้วทีนี้ตีกันแล้วดูไม่ว่าเออ หูนางนี่จะกลางตลอดเวลาเลยนะหูนี่ อืม สับปะรดเหลือแค่นี้ค่ะหมดแล้วขายผลไม้ก็ยากยากไม่เอฟซี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วสีม่วงมาแล้วสีม่วงสีน้ำเงินมาแล้วจ้าไปรับเชือกไหนมาอีกนี่ ไปรับเชือกไหนมาเลี้ยงอีกนี่ บุญส่งหรือเปล่า มาดูนักมวยทางนี้ดีกว่า เอาแล้วเออ เออ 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 ตีกันทั้งวันตีกันทั้งวัน มีแต่ท่าเดิมๆไม่เหนื่อยบ้างบนนี้ ฮะ อนุนนะเอออนุนนี่มันสุดยอดเลยนะอนุนนี่ เกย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  เออ เอ้ย แม่วาดว่าก็มาดิจ้าบดูดูท่ายกงวงเขา เออ ตีโอ้ ฮะ มาแล้วโอ้บุญส่งทำไมตัวใหญ่จังเลยบุญส่ง เออบายบาย ป้าหมีก็หนาขาวแถววะป้าหมีวะ เออครั้งแรกได้ป้าหมีเคยป้าหมีกำลังเคยได้นั่งนี่ครั้งแรก ได้นั่งแถมได้นั่งข้างหลังนะไม่ได้นั่งข้างหน้านะ เออพรทิพย์กลับบ้านแล้วจ้า พรทิพย์กลับบ้านแล้วเหลือแต่ขนุนที่ยังไม่เคยนั่งรถนี้นะคะนี่ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณอ่าแตงไทยของแม่การนะคะสองถุง อ่าขนุนของพระอาจารย์ดรพระมหาเอกวินสิบลูกนะคะแล้วก็ของคุณแม่สาวิตรีอีกสี่ลูกนะคะขอบพระคุณจ้า โอ้ยนางงามนางงามโบกไม้โบกมือกลับมาแล้วจ้าพรทิพย์ว่าฉันกลับมาแล้ว มาเลยมาเลยมาเลย บัดนี้ย่างบัดนี้ก็พับเอออ่ะเสื้อเหลืองนี่ก็เอิญอยู่นั่นละ โอ้รถตด เปิดท้ายก่อน ไม่ได้ เอาขาตั้งกล้องมา คือมาใส่ใหม่แน่นะ เดี๋ยวก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง พอพอ หอมแตงไทยมากเลย นางงามของในหัวชัย มาถึงบ้านแล้วจ้าอยู่แปลงหญ้าก็เอารถไปรับเนาะพลทิพย์ เฮ้อ
ตื่นใจหมด มึงก็อยู่เพลงเนี่ย ฮะ อะไร นูนู ขี่พลทิพย์ลงเลยนะ พลทิพย์
ไปขี่พรทิพย์เลยไป
ป้ามี่ขี่พรทิพย์ลงว่ะ อ่ะงาก็ป้องขี่ยวงอย่าทันแซง
ไปไหนแม่มันเป็นจริงๆนั่นนี่
เออมันลงทางนั้น
ลงไปพร้อมเพาะเลยลงเลยหนึ่งสองสามไป
นิ่มไหมป้ามี่
ฮะ
เพิ่งขี่ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
เพิ่งได้นั่งหลังครั้งแรก นั่งหน้าก็ยังไม่เคยได้นั่ง
ใช่
<laughs> นัสัตโดนาถัง
ฮะ
นัสัตโดนา
กลัวในแปลงยากเลย
แตงยาเลย
ไปถ่ายคลิปให้อาเพาะ
เออถ่ายคลิปให้พ่อถ่ายทำไมดิถ่ายแล้วดิ
เขาให้ถ่ายให้
เออ
ได้ถ่ายแล้วรอบหนึ่ง เขาบอกสองนาทีไม่ถ่ายไปสองนาทีสิบเจ็ดวิ
ได้ เออ
บ๊ายบาย
ถ่ายมาอะไรน้อยแท้ไหม
เขาบอกถ่ายขึ้นเออไม่ไม่ถ่าย
ฮะ
ส่งให้
เออเดี๋ยวค่อยส่งมาให้ฮะเนาะสองนาทีนั้นก็ส่งมาให้อะจะตัดเข้ากัน โอ้ยนะคะทุบลงขี้สร้างเห็นอย่างเดิน
เต้นทุกคนจับอันเต้น
ให้มันขี่คนเดียวมาเลย
ฮะ
ให้มันขี่คนเดียวมาเลย
ไอชีซ่อนะ
ไม่หมายถึงมันขี่ไปเลย
จับไปดิ เออจับไปค่อยเหยียบไปค่อยเออ
โอ้ยพาลูกเฮ็ดทัวทีบเนาะเจ้าเนาะ
เอาปฏิเอา
ทำไมมันร้องไห้หรอ
เออย่องย่อง
เฮ้ยทำไมหน้าเป็นอะไรอย่างนั้นนั่น
เออ
ย่องครับกลัวครับกลัว
เสียใจไหม
โอ้กลัวเออ
เอา เอาปฏิเอาเอา
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่
เออเอาดิ มาขึ้นมาไหม เออคิด นั่งลงเออเอา
จับไว้
จับโซ่ไว้
เอา
เจ้าขึ้นไปให้ลูกจับโซ่ไว้โอ้
เพื่อไอ้ไหมน้อยนะไอ้ซ่องอะไรไหม ไล่ก้นด้วยยิง
โอ
ยิน้นะ
ยเนาะ <laughs>
มาเนี่ยพลอที่ ยี่ ยินมาไหม
อยากลงแล้วพอทิพย์ว่าอยากลงแล้ว มีเชือกเดียวมีสองเชือกเท่านั้นที่ไอเดียถอยหลังลงได้มีแม่วาดกับเจ๊พรนี่แหละแม่วาดนานๆถึงจะเจ๊ถึงจะถอยหลังได้
ยินมา มา ผีผียินมาไหม ไหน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  ยินมา เรือหมด ฮะ โอ้ ยินมายินมายินมา
มีมีอันนี้หน่อย
โอ้ยโอ้ย
วิดีโอวิดีโอ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยถ้าเออเออวิดีโอเซ็งโตโต
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออโอโอเอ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 อโอ้ยเหยียบกระบะอีกแล้วเอ้ยกระบะ
โอ้ยเด้อโอ้ย
โอ้ย
เอาอีกขาอีกนิดนึงอีกนิดนึงฟอนทิพย์เก่งมากเออเยี่ยมเยี่ยมเออ โอ้ยเหยียบหญ้าเหยียบหญ้าโอ้ย
เยี่ยมเยี่ยม
เออ
เยี่ยมเยี่ยมครับเยี่ยม
เอา เอาแตงไทยให้พรทิพย์หน่อยหนึ่งลูกแล้วเร็ว
เป็นใครอยู่ไหน
นั่นไงในถุงนะ
โอ้ย ว่าปืนยิง
โอ้ยถือเก้าอี้ถือเก้าอี้ถือเก้าอี้พรทิพย์โดนเก้าอี้พรทิพย์ไอ้เดี๋ยวเหยียบอีเหยียบอี โอ้ย
วันทิพย์
เอ๊ะ
ซาร่าโอซาร่า
เออไปลูกเดียวก่อน
ไปชนบ้านหัวหนู
เดี๋ยวชนบ้านหัวโนหัวบุบอีก
บ๊ายบายทูบ๊ายบาย
เออ
เออ
มาหน่อยนี่ไหม ห้าอีลีนี่
แม่น้องใจเลย
ฮะ
เนี่ยดูจำ
นกตายเลย
เออ พรทิพย์มาแล้วจ้า ใครทำใครทำ เออขนุนพรทิพย์มาถึงแล้วขนุนเป็นอะไรนั่นคะที่ห้าโอก ฮะ เยอะลงมาเยอะมีรับปังเตียงนี่ รับน้องก่อน
โอ้โห
พรทิพย์
โอ้โห
หยุด
โอ้โหรับทุบก่อนสวย
อ๋อ
โอ้ยวิ่งเหยียบมันเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว พรทิพย์เกือบแล้ว
ตกใจไหม
มา ไม่แล้ว
แม่บอกแม่ว่าตกใจไหม
ตกใจไหมครับ
บนเนี่ยเนี่ย
โอ้ย
ตกใจไหมนี่ตกใจไหม
เด็กใจ
เสียใจไหม
มาบ้านแล้วนะจ๊ะ แม่วาดแม่วาดย้อยแม่วาดย้อยโอ้ยส้นเสาเกยส้นเสาเออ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 ให้ขนุนจับหน่อย เออ อ้าว ถอดกางเกงไว้เหลือแต่เกงในน่ะ อ่าหนุนคึกคักคึกคักมากเลยพรทิพย์มาหนุน คิดถึงคิดถึง โอ้ปวดเยี่ยวจอนปวดเยี่ยวจอนหนู <laughs> ทำไมยิงสูงแท้ ฮะปวดเยี่ยวจอนทำไมยิงสูงแท้ อ๋อไปอยู่ใกล้โคกโบ โอ้ยผู้สาวมามีแต่คนขาที่หาออกเนาะ โคกก็พอโคก อืมหันไปไหนอีกหันเออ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 ตอดตอดท้องตัวเองแล้วโคกเออ เออโคกตอดท้องตัวเองแล้วโคก ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ